สวัสดีครับ FC แป๋ม สตอรี่ครับ วันนี้มาอยู่ที่อู่บอยเจริญการช่างครับ มาดูรถเกี่ยวข้าวใหม่รถตีดินใหม่ครับ ทีมช่างกำลัง ประกอบกันอยู่ นี่ช่างบอยกำลังวุ่นอยู่เลยฮะ เดี๋ยวถามพี่ช่างก่อน คันนี้ได้เอาไปโชว์ไหมฮะ
ไม่ครับ
โชว์ใช่ไหมฮะ ไปงานพิจิตรครับคันนี้บอยเจริญการช่าง เครื่องยนต์ JO8C ครับ คันนี้เป็นตัวเดิน PC 200 ฮะ PC 200
ต้องมีฟานะ
เขาบอกเขาใช้โซ่สีฟ้าครับ
จับน็อตกันแขนแตก
11 โรลเลอร์11 ลูกครับ ดูรายละเอียดต้องดูนานๆนะฮะ ช่างบอยซื้ออะไหล่ก่อนครับ เดี๋ยวร้านอะไหล่ปิดฮะ นี่คือชุดปากคอนี่เขาก็จะเป็นแบบจับน็อตนะฮะ เสยขึ้นได้เลยครับ มีงาสวมครับ เสยขึ้นแล้วใส่แล้วก็ขันจับน็อตนะฮะ แน่นหนาแข็งแรงครับ ปากคอลูกดาวสแตนเลส นี่เขาจับน็อตเสริมเพิ่มความแข็งแรงนะฮะ นี่เป็นลวดลายใหม่ครับ
บ้าที่หยอก บ้าแล้วกัน
ท่อปล่อยข้าวตอนนี้ก็เป็น180 องศากลับหลังนะครับ
เนี่ยแค่นี้ก็ดันเงียไทยที่แตกเลย ธรรมดาได้นะ
แคนโตก็เป็นสแตนเลสทั้งหมด
ว่า เราก็ปั่นมันแน่เราทำยาวได้ ไม่อยู่ที่ห้องพี่ตูไม่มีหรอก
ที่ช่างเขากำลังใส่ สายพานนะฮะ
99
นี่สายพานเขาก็วัดแบบนี้เลย
นี่คือยันร้อยฟ้าก็ยังมี
วัดระยะ ว่าจะใช้สายพานกี่นิ้วยาวเท่าไหร่ครับ คันนี้เขาบอกว่าเป็นของลูกค้านครสวรรค์นะครับ รถตีคันนี้ก็นครสวรรค์เหมือนกันครับ นี่คันนี้ช่วงล่างเขาจับน็อตนะฮะ จับน็อตตรงนี้ครับ จับน็อตอยู่ตรงสี่เสาครับ มอเตอร์เขาเป็นมอเตอร์ตรงฮะ มอเตอร์ตรงเป็นอีตันครับ จะเป็นเบอร์23ตรงรุ่นกับปั๊มนะฮะ ตรงรุ่นกับปั๊มตัวเดินนะครับ ปากคอแน่นครับ ปากคอแบบแน่นๆเลยฮะ นี่แล้วก็มีมอเตอร์คลาย ปากคลายคอ มอเตอร์คลายคอนะฮะ เราดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ FC รถยังไม่เสร็จ 100% แต่ก็สวยครับ นี่ชุดสายพาน ปั่นปากนะฮะเขาจะมาแบบนี้ครับ ตรงมานี่เลยฮะ จับสายพานตรงมานะครับ แล้วก็มีแขนค้ำครับแขนค้ำปากช่วยไปอีกครับ เขาใส่ใจรายละเอียดไปเยอะนะฮะ เน้นความแข็งแรงครับ เดี๋ยวนี้รถเกี่ยวก็คือ จะอยู่ในมาตรฐาน ที่ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ จะใส่อะไรเพิ่มเติมไปกว่านี้ก็ เต็มระบบแล้วฮะ นี่ขา ลูกปืน หม้อน้ำหม้อออยนะฮะ ภายในอุ้มนะฮะภายในอุ้มก็จะเปิดดูซี่รอบได้นะครับเขาจะมีแผ่นเปิดนะฮะ แผ่นเปิดดูซี่รอบ บันไดด้านข้างนะครับ มีลายฉลุแบบนี้ดีครับกันลื่นนะฮะ ขึ้นมานี่ก็มีลายฉลุกันลื่นนะฮะ มีใส่ไฟ ส่องข้าวพร้อมครับ ส่วนรถตีคันนู้นนี่สติกเกอร์นี่เขาตัดมือครับตัดสดนะฮะ ฝาตู้ด้านหน้านี้เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเปิดแบบนี้ ทุกอู่แล้วนะฮะแบบนี้เขาจะมีเปิดดูหมดแล้วฮะ เปิดดูซี่รอบด้านหน้านะครับ การปลดล็อก ฝาอุ้ม เปิดล็อกซี่รอบ ให้ดูซี่รอบเนี่ยฮะเช็ครายละเอียดเนี่ยเขาจะมี ตรงอุ้มก็จะมีนะฮะเหมือนเป็นกรเป็นฉลักทั้งหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรถตีนี่ฮะ ชุดดันดินหน้าครับ ถ้าไม่ใช้นี้เราก็สามารถถอดออกนะฮะ สติกเกอร์นี้สะท้อนแสงด้วยนะครับ สวยครับตัดสดนะฮะ ตัดใช้แบบใช้คัตเตอร์ตัดมือสดครับ ปั๊มตัวเดินนี่เป็นเรกิน23เครื่องยนต์เป็น P11 นะฮะตัวนี้เป็นคอมเขาแปลงแล้วนะครับ เทอร์โบนี่ใส่สองลูกเลยนะครับ อันนี้เทอร์โบ KTB ครับ นี่ก่อนเอาไปโชว์เดี๋ยวต้องทำความสะอาด ให้เรียบร้อยครับ หาง3 เมตรปกติครับ เป็นของทีมงานทอทับทวีนะฮะทอซับทวี สติกเกอร์เขาสะท้อนแสงทุกจุดนะครับ นี่ระบบ เดนน้ำครับเดนน้ำออกครับ เติมเข้าถังลม ด้านในครับด้านในตอนนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วมั้งฮะ นี่ยังไม่ได้ น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะเขายังไม่ได้ยึดน็อตแป้นสวิตช์นะครับ รถซ่อมก็มีเยอะอยู่ด้านในนะครับรถซ่อม
ใช่ แต่วิ่งกว่า มันวิ่งมาวิ่งกว่าผมอายที่ผมขับ
ช่างประกอบเขาอยู่4ท่านครับ เดี๋ยวก็เสร็จฮะ
วิ่งแต่ เมื่อเราเจอข้าวโพดมันหนัก
เทอร์โบเขาใส่2ตัวนะครับ ก็คลิปนี้แป๋ม สตอรี่ก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับบอยเจริญการช่างนะครับ ซื้ออะไรรถเกี่ยว รถตีนะฮะปรึกษาบอยเจริญการช่างได้นะครับ มีครบ ให้ทุกอย่างนะฮะ เรื่องอะไหล่รถเกี่ยวนะครับมีท่อแทงข้าง ปากนี่มีทุกชิ้นนะฮะนี่ครับ เบอร์โทรเขา บอยเจริญการช่างนะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เบอร์โทรบอยนะครับ 08925670 แล้วก็ 703 ตัวนะฮะ ท่อแทงข้างอะไร มีทุกอย่างนะฮะ มีครบจบทุกอย่างเลย เขาขายทุกอย่างนะฮะ อะไหล่รถเกี่ยว ท่อแทงข้างนี่เอาไปใส่ได้เลยครับ มีครบทุกอย่าง ราคาไม่แพงครับ อะไหล่รถเกี่ยว สั่งปุ๊บได้เลยครับ ไม่ต้องรอครับ พร้อมส่งนะฮะ เรื่องอะไหล่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ